สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันพันโหดครับ หน้างานของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างชั่วโมงนี้ครับ มาดู3ทหารเสือ ค่ายซานนี่ มุมนี้เห็น3คันเลยครับ ภารกิจขุดลอกอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม ตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นอกจาก3ทหารเสืออยู่ตรงนี้ ก็ยังมีอีกหนึ่งขุนพลนะครับโกเบ SK 200อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่ายืนมุมนี้เห็น3คัน ขุนพลที่1ครับ ที่อยู่ใกล้ที่สุด ซันนี่ SY 215C เป็นทางด้านของป๋าเองครับ ส่วนขุนพลที่2ครับ ขยับไปอีกนิด นั่นคือซานี่ SY 204ครับ ผู้ควบคุมก็คือ เสียทัศน์ ขุนพล ที่3ของค่ายซันนี่นะครับ ก็คือป๋าเจาะ SY 215C ครับอยู่ด้านบนครับ ด้านท้ายสุด ส่วนแปลกแหวกแนวโกเบ SK 200ก็คือป๋าเบี้ยว นะครับ รวมขุนพล4ขุนพล แต่ถ้าแยกย่อยออกมา ก็จะได้3ขุนพล ในค่ายซันนี่ครับ นี่คือ หน้างานของฟ้าบันดาลก่อสร้างชั่วโมงนี้ครับโอ้โหค่อนข้างเดือดเลยครับ2คันอยู่ล่าง2คันอยู่ข้างบน จัดหนักจัดเต็มครับ โอ้ดินสไลด์ดินสไลด์ อยู่ในระดับความลึกที่ประมาณ3เมตรครับ ด้านล่าง2คัน ข้างล่างนั้น ขุดแล้วก็เหวี่ยงส่งต่อขึ้นไปด้านบน ด้านบนก็รับช่วงต่อ เหวี่ยงออกไปกองไว้ ตะเข็บด้านข้างนะครับ ตามแนวที่จะขึ้นคูนี่แหละครับ นี่ถ้ามุมนี้จะเห็น สองค่ายซันนี่กับ โกเบเอาดินสไลด์ลงมาอีกแล้วป่าเวง โอ้ นี่มิดแท็กเลยนะครับ ยืนอยู่เนี่ยมิดแท็กเลย ดินสไลด์ลงมาทับ ของเสียทัศน์ก็เช่นเดียวกันครับ จิ้มดูแข็งหรือเปล่า โอ้ดินสไลด์ ฝั่งของเสียทัศน์นี่ขุดไปมันก็สไลด์ไปเรื่อยครับ ขยับมาดูฝั่งนี้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเสียทัศน์หรือป๋าเวงนะครับ นี่ครับพอขยับตัวแล้วสไลด์เลย เนื่องจากเป็นดินสมองแล้วก็อมน้ำไว้เยอะนะครับ ขุดในลักษณะนี้แน่นอนแล้วครับ ก็ต้องมีความเสี่ยง ที่จะดินสไลด์ลงมา โอ้มิดแท็กเลยครับ เสียทัศน์ เอาดันตัวเองออกมา หาตำแหน่งยืนดีๆ เละเป็นโจ๊กเลยครับ โอ้สไลด์อีกแล้วครับ เนี่ยค่อยๆสไลด์ไปเรื่อยนะครับ ไม่ต้องขยับตัวเลย ยืนขุดอยู่ที่เดียว ก็ค่อยๆพังลงมาเอามาอีกแล้ว โอ้ หวาดเสียวหวาดเสียวเรายืนใกล้ไม่ได้เลยนะ ยืนใกล้ไม่ได้เลยครับ พักกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยชมกันต่อช่วงหน้าครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ